สวัสดีครับโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อย สีกำแพงแสน เครื่องปลูกอ้อยสีกำแพงแสนครับนี่ มีล้อกลิ้งให้ครบเด้อครับเด้อแต่ว่าอั่นอยู่นั่นอยู่นั่น ใส่รถใหญ่นะครับ ใส่รถใหญ่ใครสนใจนะครับ แวะเข้ามาดูหน้าร้านได้ นะครับ โอ้สภาพดีอยู่ครับ โครงนี่ก็ต่อให้สูงเลยสำหรับอ้อยยาวนี่ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยครับ โครงสร้างก็ดีครับนี่เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่ง ถ่ายรอบๆให้ดูเด้อครับเด้อนี่ครับ ล้อกลิ้งมีครบ ล้อมีครบนะครับ ถังปุ๋ยเป็นเลส ถังปุ๋ยสแตนเลสครับ นี่เลยครับ ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท สามหมื่นแปดพัน ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับนี่ครับ ใครสนใจก็ แวะเข้ามาครับ เบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ฝากกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ